สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปริชาจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง ว่าแต่กลับมาจากสงกรานต์จ้า สงกรานต์พากันเล่นม่วนบ่น้อจ้า กลับมาก็ได้ของจากสวนแนวกินจากสวนมาเฮ็ดคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง มื้อนี้รัฐได้ผักหวานกับหน่อไม้จ้า ผักหวานรัฐก็เก็บเองจ้าพี่น้องรัฐก็เลยสิบ่เด็ดอัน เลือกคัดอันแก่ออกจ้าเพราะว่ามื้อวานนี้รัฐหัวแต่เก็บ แล้วก็รัฐเก็บแต่ยอดอ่อนๆจ้าแล้วก็สิ แกงแบบนี้เลยจ้า แล้วก็หน่อไม้กิมซุงเด้อจ้าพี่น้องอันนี้ก็อยู่สวน กอบักใหญ่แม่เลาสับให้เมื่อวานนี้ มื้อนี้สิพาแกงผักหวานใส่หน่อไม้สดจ้า อ่า พี่น้องอ่าขอฝากจักหน้อยแหน่เด้อจ้า ก่อนสิเบิ่งคลิปรัฐก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้รัฐนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการหาคลิปมาฝากอีกล่ะจ้าพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่างจ้าพี่น้องหน่อไม้ทันได้ปอกอยู่ อันดับแรกก็คือสิพาปอกหน่อไม้จ้านี่จ้าหน่อไม้สดๆมาแต่สวน ปอกก็บ่ยากเด้อจ้าพี่น้อง เอามีดปาดอัน เปลือกเขาออกครึ่งหนึ่งแล้วก็นี่จ้าค่อยๆปอก ออกมาสี่หน่อจ้าเลยแบ่งให้ยาย ข้างบ้าน สองหน่อเจ้าของกินบ่เบิด ฝากเอามาฝากเพิ่นจ้ากับผักหวาน ส่วนที่แก่เราก็บ่เอาเด้อจ้าพี่น้อง หน่อกิมซุงจ้านี่ ปลูกปีเดียวก็ได้กินจ้า ลงคลิปไว้ในช่องอยู่เด้อจ้า พาขุดหน่อ เอ่อกิมซุง นี่ล่ะจ้าพี่น้องขั้นตอนแรก ปอกเปลือกแล้วแล้วต่อไปเราก็สินำมาฝานจ้าพี่น้อง ฝานบางๆจ้า เพราะว่ารัฐสิบ่ต้มเด้อจ้ารัฐสิคั่วเอา คั่วใส่น้ำยานาง นี่แหละจ้าพี่น้องฝานบางๆ ลืมเก็บผักขามาจ้ะพี่น้อง ผักขาอยู่สวน ยอดกำลังงาม สิได้เล็มเอาอยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้ะ ปอกเปลือกแล้วนำมาล้างก่อนเด้อจ้ะ ค่อยมาฝานบางๆแบบนี้ ฝานแล้วก็สิได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง หลายอยู่เด้อจ้านี่ ใส่ผักหวานลงไปอีก ต่อไปก็สิมาย่องน้ำยานางจ้าพี่น้อง ยานางลัดออกมาแต่สวน ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้า ภาพนี้บ่ได้ซื้อเลยจ้าพี่น้อง วัตถุดิบ เรียบร้อยจ้า น้ำยานางเฮาก็ได้ ขุ่นคักจ้าพี่น้อง และใส่น้ำยานางหลาย เก็บมาแต่สวน ใบยานางหลายๆจ้า เลยย่องขุ่นๆได้ แฮ่งขุ่นแฮ่งแซ่บเด้อจ้า น้ำยานาง แกงหน่อไม้ ย่องขุ่นๆโลดจ้า ถ้าผู้ใดมียานางหลาย ได้ประโยชน์พร้อมจ้า ต่อไปก็น้ำพริก หอมแดงแล้วก็เกลือ มาตำจ้าพี่น้อง ตำพอหยาบๆคือเก่าล่ะจ้า เครื่องพร้อมเบิดแล้วเราก็สินำหน่อไม้มาคั่วใส่น้ำยานางจ้า คั่วจนกว่าหน่อไม้อ่อนหอมจ้าพี่น้อง ถ้าส่งน้ำแห้งก็เติมน้ำยานางลงไปอีกจ้า หัวน้ำอ้อเจาะอุจุ น้ำยานางขุ่นขุ่นจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แฮ่งขุ่นแฮ่งแซ่บ แกงหน่อไม้ คั่วไปเรื่อยๆจ้าจนกว่าหน่อไม้อ่อนหอม ช่วงที่คั่วเราก็เติมเกลือลงไปจักหน่อยจ้ะพี่น้องสักหยิบหนึ่ง เพื่อสิให้หน่อไม้เราบ่ขมจ้า เกลือมันไปตัดรสชาติ จ้าเราคั่วหน่อไม้อ่อนหอมแล้วจ้ะพี่น้อง เติมน้ำยานางแล้วจ้า เข้มคัก ถ้าน้ำเราน้อยพี่น้องก็เติมน้ำลงไปอีกได้เด้อจ้าพี่น้อง กะว่าเพื่อใส่ผักหวานจ้า หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสเลยเด้อจ้า แล้วก็สิใส่ผงปรุงรสแล้วก็ชูรสจ้า ผงชูรสผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่เครื่องปรุงหลักของคนอีสานก็สิมี ผงชูรสแหละจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ ตามด้วยน้ำปลาร้าจ้า ประมาณทัพพีหนึ่งจ้าพี่น้องน้ำปลาร้า ต้มสุก พริกกับหอมแดงที่ตำ ไผมักข้าวเบียร์ก็เพิ่มเติมได้จ้าพี่น้อง เอาข้าวสารมามาแล้วก็ตำจ้าข้าวเบียร์ ง่ายๆ สำหรับรัดรัดบ่มักเด้อจ้าพี่น้องรัดบ่มักน้ำเหนียวๆแล้วเลยบ่ใส่ หรือผู้ใดสิใส่เป็นเอ่อผักปังเพิ่มก็ได้จ้าผักปังแทนก็เหนียวคือกันก็ เป็นเอเละ มื้อนี้เราใส่ผักปังจักหน่อย ผักปังก็อยู่ในบ้านนี่ล่ะจ้ามันเกิดเอง ตามด้วยลูกโดด หอมหอมจ้ะพี่น้อง ขนาดทันได้ใส่ผักขาเด้นี่ นี่แหละจ้ากับข้าวเช้ามื้อนี้ งบศูนย์บาท เมนูประหยัด นี่แหละจ้าถ้าเราปลูกอยู่ปลูกกิน เราก็สิประหยัดไปหลายจ้าบางคาบก็บ่ได้ซื้อกับข้าว หยอดน้ำปลาเพิ่มความหอมจ้ะพี่น้อง เพิ่มความหอมความนัวจักหน่อย ปกติรัดก็บ่ค่อยใส่น้ำปลาปานใดจ้าใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้จ้า แต่ว่าอันนี้เพิ่มกลิ่นให้ มันหอมจักหน่อย ชิมรสจ้ะพี่น้อง น้ำยานางสุกแล้ว อืมนัวแซ่บแล้วจ้า พอชิมรสนัวแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ผักหวานจ้า แม่ผักหวานหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ แกงเบิดเลยจ้ะพี่น้อง แบ่งไปให้ยายแล้วเครื่องหนึ่ง เดี๋ยวสิแกงแล้วก็สิเอาไปแจกข้างร้านจ้า บ่ได้กินผู้เดียวดอกกินผู้เดียวบ่เบิด แฟนก็บ่ค่อยมัก หลังจากเราใส่ผักหวานแล้วเราคนให้เข้ากันจ้ะพี่น้อง สุดท้ายก็ใส่ผักขาจ้า คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟจ้า นี่แหละจ้าแกงผักหวานใส่หน่อไม้สดจ้าพี่น้อง อาหารคนอีสานจ้า เมนูประจำ ของคนอีสานจ้าเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดยากเลย ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าช่วงนี้ก็เป็นหน้าหน่อไม้จ้าพี่น้องหน้าหน่อไม้หน้าผักหวาน กำลังหลาย ถ้าเอ่อถ้าพี่น้องบ่อยากซื้อก็ปลูกแค่ปีเดียวเด้อจ้าพี่น้อง ไผ่กิมซุงลองไปปลูกกันเบิ่งผู้ใดมีที่ ปีเดียวก็ได้กินหน่อแล้วจ้า เกิดง่ายง่ายจ้าพี่น้อง อันนี้แม่เราปลูกปีนี้ปีกายนี่ สำหรับคลิปนี้รัฐก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปจ้าพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง คลิปนี้ ขอตัวแต่เพียงเท่านี้จ้า สิไปเฮ็ดงานจ้าพี่น้องก็เลยบ่ได้ตักใส่ถ้วยจ้า สิอั่นยกหม้อไปเลยจ้าพี่น้อง ไปแบ่งอั่นคนข้างบ้าน คนข้างร้าน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้าพี่น้อง